สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีมือหนึ่งนะคะ มือหนึ่งถืออันไม้เซลฟี่เนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ สำบายดีบ่ มื้อนี้อากาศเป็นครึ้มๆ นะคะ แต่สาวเมืองศรีแนมไป ผลไม้นะคะเพื่อนๆ สุกยังบ่ทันแดงแฮง แต่ว่ามีเพื่อนร่วมชาติเนาะจ้ะเนาะ มาตอมแซวเลยจ้ะ หมากไอ้เชอร์รี่นะคะ แล้วก็บักสตรอเบอรี่ สาวเมืองศรีกะแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาเพื่อนๆ ลงไปเก็บเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะเอากล้องหน้าให้เบิ่งนะคะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งสวนนำนะคะ ว่าผักอีหยังที่พอเก็บมากินได้นะคะ ผักชีหอมบ้านเฮากะใหญ่พอเก็บแล้วค่ะ แล้วก็ผักอยู่นี่เนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นแรดิชนะคะ บักแรดิชก็เก็บมากินสองสามครั้งแล้วค่ะ ไปจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำสิถ่ายมุมสูงก่อนนะคะ เพราะว่ามุมสูงนี่มันสิงามจ้ะ เบิ่งต้นเชอร์รี่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษด้วยจ้ะ หลักการพูดสาวเมืองศรีก็คือเก่านะคะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งเชอร์รี่มุมสูงก่อน แล้วจั่งลงไปข้างล่างนะคะ ดอกไม้ที่สาวเมืองศรีปลูกไว้กับฝรั่งลาวเนาะจ้ะเนาะ กับสามีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เริ่ม ดอกกุหลาบนะคะ ก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือนางพญาเนาะจ้ะเนาะ สาวเมืองศรีมักเอิ้นเพิ่นก็คือใบมะกรูดบ้านเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็น เขาเอิ้นว่าอยู่นี่เป็นโฮมสเตย์ของพวกนก พวกสัตว์เลี้ยงนะคะ ให้แฟนเพิ่นสั่งมากับหมู่จ้ะ เอามาไว้ให้เพิ่นบินเล่นนะคะ มุมนั้นก็จะเป็น เดี๋ยวคิดก่อนจ้ะ อันกระเทียมป่าที่สาวเมืองศรีมาปลูก แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ หม่องนี้ก็จะเป็นดอกไม้เนาะจ้ะ มันมืดเด้อจ้ะ แต่ว่าน้ำบ่ฮู้ว่ากล้องจะซูมบ่นะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาลงไปข้างล่างนะคะ พุ้นค่ะผัก ไปจ้ะ ลงไปข้างล่างนำกันจ้ะเพื่อนๆ กุหลาบแดงเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำลงมาข้างล่างเด้อจ้ะเด้อ อันนั้นเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นแคฝรั่ง ดอกแคฝรั่งที่สาวเมืองศรีเคยเก็บลงแล้วก็เฮ็ดเมนูทอดกิน สิกินกับน้ำพริกกะปิล่ะค่ะเพื่อนๆ ตรงนั้นก็เป็นดอกกุหลาบสีเหลืองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ เพิ่นเริ่มมีหน่วยออกมาแล้วนะคะ นี่จ้ะ ถ้าจะกินเป็นแบบเปรี้ยวๆก็เก็บได้แล้วค่ะเพื่อนๆ นั่นจ้ะ ย่านแต่นกละค่ะมาจิกกินก่อน นี่ค่ะ นี่เด้ฮอยจิกเพื่อนๆ นี่ค่ะ แตกแล้วเก็บก่อน กินเปรี้ยวๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ได้ชิมแล้ว แต่น้ำจะเก็บขึ้นไปล้างก่อนเด้อจ้ะ จั่งสิกล้ากิน เพราะว่าขี้ฝุ่นเนาะจ้ะเนาะ มันอยู่ในบ้านก็จริง อีกหน่วยหนึ่งพุ้นจ้ะ กินเป็นเปรี้ยวๆเนาะค่ะเนาะ มันยังบ่ทันอันนี้ปานใดค่ะ แต่ว่าย้านนกมากินก่อนนะคะ นี่จ้ะ ผลผลิต ภูมิใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเมล็ดของกระเทียมป่าที่สาวเมืองศรีมาปลูกไว้นะคะ น้ำปลูกได้หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ฮู้จัก เริ่มเฮ็ดคลิปน้ำก็ขุดมาปลูก อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ป่านะคะ เพื่อนๆ แบบนี้ก็ทานได้นะคะ มีการเขาเอาไปสกัดเป็นยาด้วยนะคะ อันนี้มันเกิดเองจ้ะ ถ้าจะเก็บกินก็บ่มีซ้ำ อันนี้ที่สาวเมืองศรีปลูกนะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ ไปจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นราสเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ ต้นเชอร์รี่ค่ะเพื่อนๆ ขอโทษหลายๆจ้ะ บางเทื่อน้ำก็เบลอๆนะคะ จ้ะเพื่อนๆ น้ำลงมาข้างล่างแล้วเนาะจ้ะเนาะ ส่วนข้างบนอะ สามีฝรั่งลาว สวัสดีครับ ที่รัก
สวัสดีครับ
จ้ะ ที่น้ำทาอยู่มุมข้างบนมังหันเนาะจ้ะเนาะ น้ำลงมาข้างล่างแล้วค่ะ เพิ่นกำลังเหลือง เพิ่นกำลังเป็นสีชมพูนะคะ เพื่อนๆ ยังบ่งอมนะคะ แต่ว่านกอย่างเยอะค่ะ รออีกจักประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นพันธุ์หวานเด้อจ้ะ ถึงจะเก็บกินแบบอมชมพูอยู่กะบ่เปรี้ยวเด้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเชอร์รี่พันธุ์หวานจ้ะ ปีนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใดนะคะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ เป็นเชอร์รี่พันธุ์หวานเนาะค่ะเนาะ น้ำจะรออีกจัก 2-3 มื้อก่อนจ้ะแต่ว่ากลับลงมาถ่ายความงาม สีชมพูให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะย่านนกมันมาเก็บกินก่อนหมดนะคะย่านบ่ได้ความงามให้นะคะ นี่จ้ะ อัปเดตผลไม้หลังสวนหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะสวน BO นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักต่อเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะถ่ายรูป ต้นเชอร์รี่ก่อนจ้ะลูกเพิ่นกำลังงามๆนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงด้วยจ้ะเพื่อนๆแล้วพาไปสวนอัปเดตสวนหลังบ้านนะคะเว้าอีกก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ แล้วน้ำจะพาไปผักเนาะเมืองผักเนาะจ้ะบัดนี้ ต้นใหญ่นะคะต้นนี้ น้ำยานกมากินก่อนจ้ะแล้วยามบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เพิ่นสุกกำลังงามจ้ะเพื่อนๆออกสีชมพูนะคะเพิ่นยังบ่ช้ำปานใดเด้อจ้ะเด้อ มันเป็นพันธุ์หวานจ้ะเพื่อนๆซิมไปกะ บ่เปรี้ยวนะคะเพราะว่ามันบ่แม่นพันธุ์เปรี้ยวเดี๋ยวน้ำสิพาไปเบิ่งพันธุ์เปรี้ยวเด้อจ้ะเด้อ ไปจ้ะไปเบิ่งผักต่อนะคะ ไปดูผักนะคะ จ้ะเพื่อนๆ ต้นเชอร์รี่คือกันจ้ะต้นนี้เป็นพันธุ์เปรี้ยวนะคะลูกน้อยเพิ่นสิน้อยๆ หน่วยใหญ่ๆบางหันเป็นพันธุ์หวานจ้ะเพื่อนๆ ดกอยู่จ้ะแต่ว่า พันธุ์หวานน่ะ เพิ่นออกสีชมพูพอเก็บกินแล้วค่ะแต่ว่ามันหวานนะคะกินต้องรอให้เพิ่นฉ่ำอีกจักหน่อย ส่วนตัวนี้เป็นพันธุ์เปรี้ยวด้วยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะผักซี่หอมนี่ได้กินคู่ปีอยู่จ้ะเพื่อนๆเริ่มสูงแล้วนะคะนี่ แนะนำก็เจาะจักหน่อย เมื่อวานเมื่อก่อนนี่นางก็มาตัดไปกินกับไอ้นั่นจ้ะกินเป็นห่อเมียงนะคะ พุ่นค่ะสูง ปลูกค่ะสูงก็กินบ่ทันจ้ะผักอันนี้ ได้กินทุกปีอยู่ค่ะผักนี่ แต่ผักบุ้งกับผักไอ้อันนั้นนะคะปลูกยากนะคะ บ่ค่อยขึ้น นี่จะหัว ผักแรดิชที่สาวเมืองศรีปลูกเนาะค่ะเนาะ มันจะมีพันธุ์กลมนะคะแล้วก็พันธุ์อัน หัวยาวๆนี่จ้ะ อันนี้หัวยาวๆด้วยค่ะ ส่วนบักทั่วบ่ได้กินเนาะค่ะปีนี้ตายแล้วแต่สาวเมืองศรีเพาะไว้ก็บ่ขึ้นนะคะ ก็คือสิบ่เฮ็ดอีกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าซื้อมา 2-3 ถุงแล้ว ยามมื้อเช้ามาแฟนเพิ่นเก็บคู่มื้อนะคะนี่ ไปกินเป็นผัก กินสดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ยอดอ่อนๆ มันจั่งซี้ เฮาปลูกเองจั่งซี้นะคะ โดยส่วนตัวสาวเมืองศรีว่าคล้ายๆ กับผักกาดหื่นบ้านเฮานะคะ ยอดอ่อนมัน ไอ้ยอดของผักแรดิชนี่ค่ะ ซั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ น้ำพามาอัปเดตสวนผักเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิพาเก็บเชอร์รี่ ซิมก็บ่ได้ซิมนะคะ เพราะว่ามันยังบ่ทันง่อมเนาะจ้ะเนาะ แต่มาอัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าสวนผักที่นี่ค่ะ ผักปลอดสารพิษ ผักบีโอ ปลูกก็ภูมิใจจ้ะเพื่อนๆ ได้เบิ่งได้แยงได้อันนี้ กินก็สบายใจนำเนาะ เนาะค่ะเนาะ ล้างน้ำสองสามน้ำก็เอามากินได้เลยนะคะ ซื้อเขาบางเทื่อก็คิดแล้วคิดอีกเนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆ น้ำสิจบไว้นำคลิปผักแรดิชนี่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าโควิดซานะคะ ถ้าได้กลับบ้าน น้ำซื้อไว้หลายถุงนี้เด้อจ้ะเด้อ กลับบ้าน กลับเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆ ผู้ใดอยากได้ก็ยามน้ำกลับน้ำสิออนอีกเทื่อนึงนะคะ เขียนมาใต้คอมเมนต์นะ น้ำจะไปแบ่งปันเด้อจ้ะเด้อ โดยส่วนตัวสาวเมืองศรีกิน น้ำว่ามันหืนๆ นะคะ น้ำบ่ฮู้ว่าคนอื่นจะฮู้จักผักอีทือบ่จ๊ะ ภาษาอีสานนะคะ ที่เกิดตามภูเขานะคะ หน่วยเพิ่นสีแดงๆ มีเม็ดนะคะ มันจะคืนๆ นิดนึงค่ะ คล้ายๆ กัน แต่นี่มันเป็นผัก อยู่นี่เพิ่นเอิ้นอันแรดิชเนาะจ้ะเนาะ เขาก็กินสด แต่ใบอ่อนๆ มาน้ำก็เอามาคั้นส้มหรือมาลวกจิ้มนะคะ กินให้มันครบล่ะค่ะเพื่อนๆ ซั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ คันซั้นก็เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย